สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราจะมาส่องความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจและชีวิตของเขาสองคนนะคะ ระหว่างแอ๊บแบ๊วกับคนรักเก่าของคุณ ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เรามาดูกันสิว่า ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ของเขาสองคนเนี่ยนะที่ทำให้เขา <laughs> ชีวิตรักของเขาระหองระแหงกันหรือว่ามีปัญหากัน นะคะ สีหน้าท่าตาท่าทาง นะคะ หน้าตาเศร้าหมองเนี่ยนะ มันเป็นความทุกข์อะไร เป็นความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอะไร รักสามเศร้าเราหลายๆคน เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ มูนราศีมีนราศีกรกฎ เซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ซักเซโทเรียสราศีดวงชะตาธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูริบ้าราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเราหลายๆคนมี 3 9 1 8 14 23 7 แล้วก็ 19 นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาส่องความทุกข์นะคะ กับเรื่องราวภายในใจ ที่ทำให้เขาสองคนแอ๊บแบ๊วและคนรักเก่าของคุณนะคะ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน ว่า คุณไปรับรู้เรื่องราวอะไรมา เกี่ยวกับเขาสองคนไม่ว่าจะเป็นการส่องการดูการเห็น นะคะ ผ่านโซเชียลหรือว่านะคะ ฟังจากคนอื่นมามาดูซิ เรื่องราวที่คุณรับรู้มาจาก คนอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเขาสองคนหรือว่า อาจจะเป็นการไปส่องก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณรับรู้มาจากนะคะ เรื่องราวของแอบเบลและคนรักของคุณ เขามีการแต่งงานนะคะ อยู่กินกันเป็นครอบครัวนะ ไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ ใช้ชีวิตร่วมกัน แต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบลงทุนลงแรง <laughs> ทำทุกอย่างเอง นะคะ โดยที่มีฝ่ายหนึ่งนะคะ คือรับผลประโยชน์อะอย่างเดียว นะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง นะเขาก็ นะมีการ มีกฎหมายเข้ามารองรับในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่งงานอยู่กินกันแบบครอบครัว และนะคะ ก็แอปแบลก็เป็นตัวจริงในความสัมพันธ์แล้ว นะคะ ก็มีการลงทุนทำธุรกิจการงานใช้ชีวิต ร่วมกันนะคะขยันทำมาหากิน นะคะแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นแอปเบลด้วยก็ได้ที่แบบทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อที่จะให้ครอบครัวความรักมันสมบูรณ์แบบ นะคะถูกต้องตามกฎหมายตามจารีตประเพณีจัดพิธีแต่งงานทำทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนเองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนรักของคุณก็อาจจะนั่งยิ้มแฉ่งนะคะไม่ได้ทำอะไรเลย นะคะเป็นสามี นะคะหรือว่าเป็นภรรยานะที่แบบเชิดหน้าชูตา อะไรเงี้ยนะคะแล้วความสัมพันธ์ก็ดำเนินต่อไป ในรูปแบบของการที่ใช้ชีวิต ครอบครัวนะคะโดยที่คุณเนี่ย คือเหมือนเขาสองคนเนี่ยนะคะพยายามที่จะ เรียกว่าแสดงออกถึงสถานะความเป็นครอบครัว นะคะต่อสายตาผู้คนนะยืนยันว่า มาด้วยความถูกต้องมาด้วยความรัก มาด้วยการที่แบบจะรับผิดชอบหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอนาคตมีร่วมกันจะขยับขยายทำธุรกิจการงานร่วมกันนะคะนี่คือสิ่งที่คุณได้เห็น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สถานะความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้เกิดอะไรขึ้นแล้วหรือยัง อันนี้มันอาจจะเหมือนกับว่าตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอะนะคะผู้คนอาจจะมองเห็นว่าเขาสองคนแต่งงานอยู่กินกันเป็นครอบเป็นครัวและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะมีหน้ามีตาทางสังคม และนะคะปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง ปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็นยังไง เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ไหม Queen of Swords นะคะ มีการที่แบบเหมือน ไม่ต้องการให้ใครมายุ่ง นะคะQueen of Swords เนี่ยคือ ต้องการที่จะทำให้ชีวิตนะคะประสบความสำเร็จนะคะไม่สนใจอะไร นะคะไม่ว่าจะเจอวิบากกรรมอะไรเข้ามาในชีวิต นะคะชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไง นะคะจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามที่จะ ปกป้อง ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว นะพยายามที่จะทำใจหรือว่ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง นะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์จะเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตนะที่มาจากการแย่งชิงคนรักของคุณมาก็ตามหรือว่ามาในรูปแบบของความที่แบบ คือมันมีในเรื่องของวิบากกรรมเข้ามาด้วย นะแต่ไม่กลัวค่ะ นะคะไม่สนใจค่ะฉันจะทำให้ชีวิตมีความสุขเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในรูปแบบของฉัน นะคะชะตากรรมอะไรฉันไม่กลัวทั้งนั้นนะคะพยายามที่หวงแหนพยายามที่กอด นะคะความสัมพันธ์นี้ไว้ประคับประคองต่อไปแม้จะรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็ตาม คือในความรู้สึกคือแบบเหมือนพยายามกอดเก็บ ความสัมพันธ์นี้นะลงทุนลงแรงทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรียกว่า ภายใต้ของความสุขนะคะ มีความอมทุกข์อยู่นะคะ หน้ายิ้มแย้มระรื่นนะคะ ข้างนอกสุขใส ข้างในตะติงโหน่งนะคะ นี่ความรู้สึกของแอ๊บแบ๊วนะ ที่มันมีความรู้สึกว่าคือ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาวิบากกรรมชะตากรรมเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็จะต้อง ทนอดทนฝ่าฟันดิ้นรนนะคะ เยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะ support ความรู้สึกของตัวเองกอดเก็บความรู้สึกนะว่าฉันเป็นตัวจริงนะ ฉันได้มาอย่างถูกต้อง และแม้จะเจอวิบากกรรมปัญหาชีวิตเข้ามาการเงินนะ ใช้ชีวิตแบบประหยัดไม่ได้เลิศหรูดูสบายแค่ไหนก็จะต้องกอดความรู้สึกนี้ไว้ นะคะ เชื่อมั่นในความรักที่มีต่อกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ ใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าแอ๊บแบ๊วพยายามจะยืนหยัดนะ เพื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก็อยากได้อยากเป็นนะ อยากที่จะเหมือนกับเชิดหน้าชูตาทางสังคมนะคะ ยิ้มรับแต่ภายในคือแบบ คือกินอยู่แบบประหยัดนะคะ แล้วก็การใช้จ่ายคือดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีที่มีทางนะคะ มีรถมีบ้านมีทรัพย์สินเงินทองก็ไม่รู้ว่าจะกอดเก็บมันไว้ได้นานแค่ไหน นะคะ ก็ยังดูแบบ The Empress อยู่เนาะ ดูแบบภายนอกดูแบบเฉิดฉายเปล่งประกายดูเหมือนมีความสุข ดูเหมือนยินดีกับสิ่งที่ได้รับมาอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เจอวิบากกรรมแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดนะคะ ยังฝืนต่อไป ยังกล้ำกลืนฝืนทนต่อไปนะจ๊ะ นี่คือความรู้สึกของแอ๊บแบ๊วนะ ที่พยายามกอดเก็บนะ ความสัมพันธ์นี้ไว้ เรามาดูกัน ความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจของเขาสองคน มีเรื่องอะไรบ้าง นะคะ สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด นะคะ ความทุกข์ ภายในใจหรือว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นภายในใจ ที่ผู้คนอาจจะมองไม่เห็น แต่เขาสองคนรู้นะคะ มันเกิดอะไรขึ้น ชีวิตรักของเขาสองคนเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ล้างไพ่ก่อนนะ ชีวิตของเขาสองคนเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจแล้วบอกใครไม่ได้ เป็นการสร้างภาพความสุขนะคะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นบอกใครไม่ได้เจ็ดดาบบอกไม่ได้จริงๆ เพราะแอบทำ มีใครคนใดคนหนึ่งมีความรู้สึกนะคะ เหมือนจะแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ให้อีกคนหนึ่งรู้เนื้อรู้ตัว ในความรู้สึกนะ มันเกิดขึ้นภายในใจ นะ คิดอยากจะวนเวียนนะคะ ถึงคนทางไกล คิดอยากจะกลับไปหา นะหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบไปขอโอกาสไปขอโทษไปขอเริ่มต้นใหม่ นะคะทนไม่ไหวแล้วนะอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเพราะว่ายิ่งอยู่ไปยิ่งทุกข์ใจยิ่งไม่มีความสุขนะคะไม่มีความสุขใดๆเลย นะเคยคิดว่าที่นี่คือความสุขเคยคิดว่าใครคนหนึ่งคือคนที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์แบบแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้ในชีวิตไม่เหลือทรัพย์สินเงินทอง นะคะ แล้วก็คิดว่าจะอยู่ต่อไปไม่ได้มันมีความรู้สึกของใครบางคนที่คิดอยากจะไปหาความสัมพันธ์ใหม่ ไปเริ่มต้นใหม่หรือว่ากลับไปหาใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นความสัมพันธ์เก่า คนรักเก่าเพราะอยู่ตอนเนี้ยอยู่กับคนที่เลือกเนี่ยอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่ไม่ได้แล้วนะคะเธอสร้างภาพเธอหลอกลวงฉันเธอหลอกลวงว่าเธอมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะเธอหลอกลวงว่าเธอมี เรียกว่าทรัพย์สมบัติที่ให้ฉันถลุงนะคะกินดีอยู่ดีมีความสุขแต่ตอนนี้ลำบากมากนะคะเรียกว่าจะต้องประหยัดกินประหยัดใช้กันเลยทีเดียวนะคะกัดก้อนเกลือกินกันเลยทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ใครคนหนึ่งคิดอยากจะกลับไปหาคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะ และนะคะ ความทุกข์ภายในใจของใครคนหนึ่งที่เหมือนเดินจากมานานแล้วนานมากเลย แต่ก็ยังรักแล้วก็ผูกพันอยู่ นะไม่ว่าจะไปเลือกความสัมพันธ์ไหนๆนะรู้สึกว่าใช่กว่า แต่ภายในใจของผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะคะยังคิดเสียดายคนรักเก่าอยู่ไม่น่ามาเลยนะคะไม่น่ามาเลือกคนนี้เลยนะคะไม่ได้มีความรู้สึกรักเลย เปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้เลยยังรักคนเดิมอยู่ยังผูกพันกับคนเดิมอยู่นะคะแล้วก็ยังเป็นครอบครัวกับคนเดิมอยู่นะคะแม้จะมีอะไรที่มันแบบ โผล่ขึ้นมามากมายนะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันอาจจะแต่งงานหรือว่าทำอะไรที่มันแบบเป็นครอบเป็นครัวแล้วก็ตามเถอะแต่ความรู้สึกที่ผูกพันกับคนรักเก่าอ่ะมันยังอยู่เลยฉันรักเธอเพียงคนเดียวหัวใจของฉันมอบให้เธอเพียงคนเดียวเท่านั้น นะคะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็ยังรักเธอเพียงคนเดียวนี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจของใครบางคนที่ลืมคนรักเก่าไม่ได้ The Lover ความทุกข์ภายในใจที่เกิดขึ้นนะคะมันอาจจะเป็นความผิดพลาด นะคะที่มันสร้างความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นอีก นะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วเลือกความสัมพันธ์ใหม่ที่คิดว่าดีกว่า นะคะแล้วอยู่ไปอยู่มา ใจก็ไม่เคยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปจากคนรักเก่าเลยนะคะคนเก่าก็ยังดีสำหรับเขาคนนั้นเสมอ นะคะยังเป็นคนที่ใช่ยังเป็นแบบ คือยังเป็นความรักที่เต็มหัวใจล้นหัวใจอยู่อะแล้วก็อยากจะพูดคุยอยากจะทักข้อความมาหาอยากจะติดต่อมาหา นะคะแม้จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แม้จะไปลงทุนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนรักใหม่แต่ความรู้สึกกับคนเก่าเนี่ยมันเปี่ยมล้นหัวใจทำใจไม่ได้ยิ่งนะคะมาเห็นคนรักเก่าที่เฉิดฉายเปล่งประกายถ้ามีการส่องมีการดูผ่านโซเชียลและเห็นว่าคนรักเก่านะคะคนคนนั้นชีวิตเปลี่ยนไปสวยขึ้นดูดีขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นนะยิ่งเสียดายใหญ่เลยนะคะไม่น่ามาเลย นะไม่น่าทิ้งมาเลยเห็นไหม ทิ้งมาเอาอะไรเนี่ย ทิ้งมาเอาความทุกข์ นะทั้งที่แบบ มันเป็นอะไรที่มันถูกต้องมากกว่านะคะ คือเลือกคนที่คิดว่าใช่เลือกคนที่คิดว่าถูกต้องนะมีการจัดพิธีมั่นหมายแต่งงานสู่ขอ มีญาติพ่อแม่พี่น้องสังคมบุคคลรอบข้างห้อมล้อม นะคะแต่ มาเลือกความสัมพันธ์ใหม่ที่คิดว่าใช่กว่าเดอะสตาร์คิดว่าสวยกว่าดูดีกว่านะคะคิดว่าโดดเด่นกว่าคิดว่าร่ำรวยกว่า นะคะแต่ที่ไหนได้อยู่กันไปอยู่กันมานะคะชีวิตความเป็นครอบครัวจากที่เคยมีความสุขนะเหมือน ทำไมเหมือนไม่เต็มที่สักทีไม่เต็มอิ่มสักที นะคะทำไมเหมือน ไม่มีการที่แบบเหมือน มาลงทุนลงแรงทำธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างทำไมที่เห็นเนี่ย นะคะในเรื่องของรายได้ในเรื่องของอาชีพการงานทำไมไม่โดดเด่นทำไมไม่ดีอ่ะไหนบอกว่าโชคชะตาหรือว่า ประมาณที่แบบเหมือนคนรักของคุณเลือกที่จะไปอยู่กับแอบเบลแล้วไหนบอกว่าดวงของแอบเบลหนุนดวงชะตาของเขาไง นะคะเคยไปถามหมอดูเคยไปปรึกษาหมอดูบอกว่าดวงชะตาหนุนกันเป็นคู่รักกันแต่ทำไมชีวิตถึงนะยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะเริ่มต้นใหม่ตลอดเลยไม่มีความสำเร็จเลยนะนี่คือสิ่งที่คนรักของคุณรู้สึก นะคะความทุกข์ในใจที่เกิดขึ้น กับการที่มีใครคนหนึ่งพยายาม ที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตพยายามที่จะสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะมีทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของที่คิดว่า คนคนหนึ่งเนี่ยมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นบ้านนะไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะแต่ ใครคนใดคนหนึ่งก็ยังมีการที่แบบเหมือนมองหา สิ่งอื่นมาเติมเต็มตลอดเวลาทำไมเติมไม่เต็มสักทีในด้านของความรู้สึกนะยัง มีลักษณะนิสัยของการที่แบบไปมองหาคนอื่นไปมองหาความรักความสัมพันธ์อื่นนะกินเที่ยวดื่มใช้ชีวิตที่แบบเหมือนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย แม้จะเป็นครอบครัวแม้จะมีลูกด้วยกันหรือว่าแม้จะมีภาระหนี้สินร่วมกันแต่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ ไปวิ่งหาความสุขนอกบ้านอยู่เลย นะคะหรือว่ามีใครคนหนึ่งที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่คนเดียว นะคะเนรมิตสรรสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่คนเดียวตลอดเวลา นะคะนี่คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาและมันก็ยังเป็นอยู่นะ เติมไม่เต็มถมไม่เต็มสักที และนะคะความสัมพันธ์นี้มีใครคนหนึ่งที่ลงทุนทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่ารายได้ที่ได้มาเนี่ยมอบให้อีก คนหนึ่งคนหนึ่งก็แบบคือไปหาความสุขใส่ตัวเองไปกินไปเที่ยวไปดื่มไปสังคมนอกบ้านนะไปซื้อกินนอกบ้านอยู่นะคะ ไปหาอะไรที่มันเหมือนกับว่าคือ มีภรรยามีคนรักตัวจริงอยู่ในบ้านแต่กลับไปแอบมีความสัมพันธ์ที่แบบหลบซ่อนอยู่นอกบ้านอยู่ดี นะคะแอบไปมีความสัมพันธ์อื่นแต่ นะเอาเงินของอีกคนนึงไปเปย์อีกคนนึงที่อยู่นอกบ้าน นะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เหมือนสุกๆดิบๆนะคะเป็นครอบครัวก็เหมือนไม่เป็นนะเป็นภรรยาก็เหมือนไม่ได้เป็นเพราะว่าไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้น หรือว่าเป็นสามีก็เหมือนไม่ได้เป็นเพราะว่าสามีก็ยังไปซื้อกินนอกบ้านอยู่ดีนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมันเป็นความทุกข์ภายในใจ นะคะถมไม่เต็ม และความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจ นะกับชีวิตรักที่สร้างขึ้นมาบอกใครไม่ได้ นะไปปรึกษา ญาติพ่อแม่พี่น้องบุคคลรอบข้าง นะคะก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้มีแต่บอกว่าทำใจเถอะลูกเอ้ยนะทำใจเถอะนะคะเนี่ยแหละคือความสัมพันธ์ที่แบบคือ คิดว่าเลือกคนที่ดีที่สุดแล้วท้ายที่สุดแล้วนะปัญหามันก็เกิดขึ้นอยู่ดีมันไม่ได้เกิดที่เรานะมันเกิดขึ้นวิบากกรรมเราได้ความสัมพันธ์มารูปแบบไหนเราแย่งชิงเขามาเราครอบครองของเขามาเนี่ยมันไม่ถูกต้องไงเราก็ต้องทนรับวิบากกรรมตรงนั้น นะมันเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้หรอกมันเป็นสอดอของเขาสันดานของเขาที่แบบเขาเติมไม่เต็มถมไม่เต็มนะตัวเราเนี่ยคือแบบแม้จะทำตัวดีแค่ไหนก็ตามความดีไม่ได้ทำให้คนคนนั้นเปลี่ยนนิสัย นะคะเขาก็ยังนะคะออกไปหาซื้อหากินหาเติมความสุขให้เขาอยู่ดีนะคะเราสั่งเราบอกเขาไม่ได้เราต้องยอมเขาเราต้องยอมกับชะตากรรมวิบากกรรมตรงนี้นะคะบอกไม่ได้หรอก นะบอกกันก็คือแบบทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน นะคะ และความทุกข์ ของใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ในใจนะที่ต้องพยายามที่จะ กอดเก็บความรู้สึกของตัวเองนะคะต้องรักตัวเองให้มากๆแล้วก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปรอจนกว่า เผื่อวันดีคืนดีใครคนหนึ่งเนี่ยจะยอมเปลี่ยนนิสัยยอมเปลี่ยนพฤติกรรมกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี นะคะเหมือนกับว่า ฟ้าดินลงโทษนะจะบอกเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันเวลามันผ่านมาตั้งเนิ่นนานแล้วเขายังเป็นคนที่รักสนุกนะกินเที่ยวดื่มรักตัวเอง นะคะถ้าแบบเขารักครอบครัวนะเขาจะไม่ทิ้งครอบครัวมาเลือกเธอเลยอารมณ์เนี้ย นะซึ่งแอปแบล หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องยอมรับพฤติกรรมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะผลของวิบากกรรมนะชะตากรรมเหล่านั้นก็ต้องยอมรับทำอะไรไม่ได้ จนกว่าเขาจะแบบหยุดอ่ะหรือว่าจนกว่าเขาอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะที่มันเป็นชะตากรรมวิบากกรรมของกรรมแล้วเขาไปไหนไม่รอดนะนี่คือสิ่งที่จะต้องยอมรับ นะมันคือความทุกข์ที่แบบ ฝังอยู่ในใจแล้วบอกใครไม่ได้ไง นะคะถ้าอยากเป็นครอบครัวถ้าอยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันถ้าอยากมีครบ ทุกคนนะอยู่ในบ้านนะคะมีพ่อมีแม่มีลูกอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับพฤติกรรมของคนคนนี้นะก็ปล่อยให้เขาไปหาความสุขของเขาท้ายที่สุดแล้วเขาหมดแรงนะหมดเงินนะคะเขาก็จะหยุดเองนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับมันคือความทุกข์ของใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องยอมรับพฤติกรรมที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เรามาดูสีชีวิตอนาคตนะคะ ความทุกข์ที่เกิดภายในใจที่บอกใครไม่ได้ของชีวิตเขาสองคน เรามาดูกัน ความทุกข์นะคะที่เกิดภายในใจ ของเขาสองคนที่บอกใครไม่ได้ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของเขานะคะมันจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะคะ ก็ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าอยู่แบบนี้ก็ได้ ทนอยู่กันไปแบบนี้นะจนกว่าจะทนไม่ไหว เหนื่อยนะคะจนกว่าจะรับไม่ได้หรืออาจจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ใหม่ที่จะเข้ามา รับผิดชอบชะตากรรมวิบากกรรมตรงนี้นะคะทุกข์ก็ต้องทนเหนื่อยก็ต้องทนลำบาก ก็ต้องทน นะทนเพราะรัก ทนเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีใครมาแทนที่ใครได้ ทนเพราะว่าพฤติกรรมตรงนี้นะคะยังรู้สึกว่ายังรับได้ยังเข้าใจได้ นะอยากจะให้เป็นครอบเป็นครัวนะไม่อยากจะอับอายขายขี้หน้าอีกต่อไป ทนจนกว่าจะไม่มีเงินที่จะเปย์ไม่มีเงินที่จะให้ นะคะเมื่อหมดตัวเมื่อไหร่นะคะถึงจะปล่อยให้เธอไปอารมณ์นี้เลย นะคะมันก็ยังมีการที่แบบคืออย่างน้อยๆนะเขาก็ยังให้เราบ้างเขาก็ยังช่วยเหลือเราบ้างเขาก็ยังอยู่เคียงข้างเราบ้างแม้จะอยู่ในรูปแบบของความทุกข์นะคะสุขๆดิบๆก็ตาม นะแต่ก็คือต้องทนเนี่ยทนเพราะรักไง นะคะความรักของใครคนใดคนหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่ยอมให้ใครอีกคนหนึ่งไปเปย์นะไปมีความสุขนอกบ้านนะคะไปเหมือนกับว่าไปซื้ออยู่ซื้อกินนะอย่างน้อยๆเขาก็ยังกลับมาบ้านไงนะแม้จะไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันอะไรกับเราเลย นะมันคือความรักที่แบบยิ่งใหญ่สำหรับใครคนหนึ่งที่มอบให้อีกคนหนึ่งนะคะนี่คือความรู้สึกของ คนที่จะต้องให้อย่างเดียวอะนะคะคือการที่ตัวของคุณสูญเสียคนแบบเนี้ย คนที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ รักแต่ความสุขของตัวเองนะคะ กอบโกยความสุขให้กับตัวเองนะ คุณโชคดีแล้วแหละ นะ ที่มีนะใครคนนั้นมารับผิดชอบวิบากกรรมแทนคุณนะคะ ต้องยิ้มนะ ต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณนะได้สูญเสีย นะ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ อะไรที่มันเป็นความทุกข์กับคุณอะนะคะ หวังว่านะคุณจะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันที่คุณได้รับนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ